ล่ำช่วย
อยากอีหยัง
นี่
อยากจะกิน
โอ้ยมันชอดหกสิบเลยนี่
อยากเพลงนี้ อยู่แล้วนะ
<laughs> สบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะตอนนี้กำลังพากันกินคงกินเค้กจังได้ก็ Happy Birthday เด้อเอื้อยเด้อขอให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเนาะพี่น้องเนาะถือว่าจังได้เฮากา มาครบทีมพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วก็กินข้าวปุ้น เป่าเค้กเลยล่ะพี่น้องแต่ว่าเบอร์บ่ได้ถ่ายตอนเป่าเค้กเนาะแต่ว่าทางส่องเอื้อยซีกับส่องบ่าวอาจละกันพี่น้องพากันนั่งกินข้าวปุ้นซุ้มแซวแมวเป้าเว้าพื้นกันเนาะพี่น้องเนาะ
น้องแซ่บ
มันนัว
เป่ากลางเว้นอยู่พี่ก็เป็นกลางคืนอยู่คุณ
อ่า
ตอนนี้จะโมง
บอจะใส่นัว
ตอนนี้ซี่แล้วเฮาว่า
สี่โมงแล้ว
ไม่อยู่กันตีสี่
อืม ว้าวว้าวว้าว
เออเนาะ
ไฟมาแล้ว มากับพอลล่า พี่น้อง มือนี้นางมาพอหน้าพอตาเด้อพี่น้อง
มันได้วัน ดับดุบ่เอาเลย
เดี๋ยวนี้จะบอกคู่มือกับเว้นนะ
อยากคู่มือ
ไปต่อไปต่อ
คู่มือกับดับกับดับ
จ้า
กับเว้นนะ
ขออนุญาตตั้งกล้องนะพี่น้องเป็นสกินเค้กกันหน่อย
เออมาไม่ได้ห้องดับเอากับเว้นนะมันได้มือนะ
มันเป็นยัง
คนอยู่ก็อยู่ลำบาก
เมื่อคืนบ้านจะลมแห้ง
สันแขน
แห้ง
แห้งนี่ในมือคืนนะ
เอามาเฮ้ยเค้กมาสิกินนี่ ช็อกโกแลตนี่
ประกันใส่เบ็ดเมื่อคืนปบฝนฝนแห้งโดยฝนแห้ง
เฮานั่น
ลมแห้งกำลังยามเบ็ดอยู่
มันลมแห้งเมื่อคืนนี่นะ ต้นมะม่วงน่ะมันสิลง
พยายาม
เห็นในคลิปอันต่างประเทศอันที่เขาไปเกาะต้นมะฮุ่งไว้เมื่อคืนนี่เจ้าของ
บ่
เออมะฮุ่งหาต้น ใบมันลาย
ต้นต้นนั้นจะต้องไป
กาพากัน
ตัดออกน้ำใบมันหนา
เล่นไปเอามีดไปตัดใบมันออกแต่ว่าอยู่มันสั้นนะปุ๊บ
แต่เป็นเอามาตั้งกินดื้อ
ขอให้เขาตัดตลอดได้ไม่ได้เอาไว้
ตัดอยู่เอาเขาตัดในป่า
ตัดออกเครื่องตัดเครื่องก้านมันนะ
เออตัด
แล้วมันให้เหี่ยวหล่นลงเอง
ท้ายมือละเต็มหัว
แต่ว่า
ป่านางน่ะ
เมื่อคืนนี่นั่นมันลมแห้งตัดเหลือแต่เยอะ
โลเจ็ดโลละร้อยห้าสิบ เอามาให้
เด็กเนาะ
เอามาส่งหาโลเอฟซีมันซื้อให้ซาวันกับนูเหมย
มันมันมีป่านาง
ไปกับ
ป่านางป่าเนื้อ
ปานางบ่ได้
ยำมีปลาเพิ่มกับปลากดเนาะ
ปลานางเจ็กหน่อย
จะกินปลานาง
จักหน่อยหักต้องมุดปลาเค็งไปแขนได้แขนเล็ก
เออเครื่องกับปลากด
มันติดปลาเข็งมันติดปลา
ปลาเค็งจะมาเอาหน้าเอามาล่า
เห็นบอกปีก่อน อันนี้เขาแขนเหนือ
ปลาเค็งหน้าอำลามันอยู่ตรงนี้
ใช่ปลากดยำนี้ไม่ละแม่เป็นหมดสมยังกินดี
อำลามาพ่อกินเป็นบ่อำลา
เอา
<laughs>
คือคือน้ำลูกเหรอ
บ่น้ำข้ามแตกแต่พาไปหาหมอเด้อ
เย็นห่วยเลย
<laughs>
เพราะ เจ้ากระเทยถึงไปหอดปากซ่องแล้วก็คือไปตรวจตรงนี้
น้ำข้ามจนแตกอะ
ปากมดลูกมันเปิดลงได้
เอ้าถ้าน้ำข้ามแตกกับปากลูก
เป็นเป็นอุ้มซื้อมากาเลยไปนึงแล้วก็ไปดัง มันตันดีเราเนี่ยหาหมดไหลนี่
ปวดปวดทางสี่แยก
ขนาดเด็กน้อยใส่วัยรุ่นเขาขี่มาก็
เฮ้ยหมองสี่
เฮ้ยเจ็บอันนี้
เจ็บโซ
เจ็บสุด
เนาะมองสี่แยกขึ้นไปแล้ว
เอาแบบบ่ค่อยได้ไปใส่ไก่เลย
ของทางลัดน่ะไป
ไม่ได้ไปใส่ไก่ไปก่อนเราไม่ได้ขี่รถงานรถแท็กซี่เจ็บจะคือแบบว่ามันเจ็บมันดึงมันจ่อปั๊บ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 
ทำว่าเนาะอันตรายอยู่ข้าง
เพแห้งเลยมันหดจากใดสั่น
คันพอจำเป็นแล้วก็อยาก
อากระดำหน้าเองทางเพแห้ง
เจ็บมันนุ่มอยู่
เองนะได้มึงว่าเดือนนี้นะเบิดเดือนฝนตกนั่นบ่ได้มีมือขยะจังหวะ เดือนหนึ่งมีสามสิบวันก็ตกไปเลยยี่สิบแปดวัน
ฝนน่ะดีเกิน
เดือนเก้าเดือนสิบเดือนได้เลยเนาะบ่ได้เป็นแบบโรคเนาะประกันคุณเลยโต๊ะ
เดือนหน้ามันสิการนี่
ฝนน่ะดีเกิน ตั้งแต่ฝนเริ่มตกมาเนี่ยฝนดีมาตลอดที่เอาแบบพวกกันไม่ได้กินนะน้ำมันเต็มให้ตลอดมันสอนมาได้
ปีนี้นะบรรยากาศเราเนี่ย
หักกบมาหลายหลาย
กบหลายกบน้อยปีนี้
กบหลายแล้วหวกบ่ได้สอนเพราะเนี่ยน้ำมันมันจะฝนตกมาหวกออกกับน้ำเต็มให้แต่มันสอนมาได้น้ำมัน
บัดทางเฮาผัดข้าวสอน
น้ำมันเป่งบ่ตกน้ำมันเป่งบ่ตกมันสอนบ่ได้
ว่าทางเฮาผัดข้าวสอนลายเนาะ
มันได้แบบกบอะไรได้เป็น หวกอะไรได้เป็นโตแบบนี้
ยังหลายเลย
น้ำเป่งบ่ตกวันกว่ามันฝนตกก็เราก็เรียก
เห็นบ่ของเจคำน่ะ มีใครเข้าไปสอนได้ น้ำสีเพียงเอว
น้ำเป่งบ่ตกแถวบ้านฝนตก
ปีนี้เฮาอันเฮาบ่ได้ไปซ้อนหน้าเราปีนี้
กบน้ำ
มองเราปล่อยน้ำกับมันสูงเนาะ
มันสูง
สูง
มันปล่อยบ่ลงปล่อยลง
ฝนตกมาก่อนอายเป็นยังมันจะยอดต้นของ
เออมันกินได้บ่อันเป็นเม็ดขาว
ได้น้ำตาล
น้ำตาล
ๆแม่มันมือ
เป็นได้ไหมนาง ไปหาเฮ็ดเมื่อยเมื่อย แซ่บบ่เป็นได้มาละคือได้ยินข่าวว่าได้เฮ็ดปวกดอกเดียวเมื่อวานนี่ไปเอาได้สาย นี่อันนี้สวนอัน ข้างสวนน่ะบ่
หัวหน้าเขาบอกแฝดลงหัวหน้าหัวเงินเขาบอกแฝดลงไปแล้วนะ
จะซื้อมาใส่ในนี้
โห
โอ้ยอิ่มในบันเมือง
ก้อนที่ซองบ่น่ะนะ
แม่น สะออนแล้วกิน
เฮ้ยไผ นะว่านะไผไผได้จูบนะบอกเด้อเอาไว้ขายเนี่ยเด้อ
เมื่อวานเขาได้มูลก็ตั้งตัว
เจ้าคือบ่ถามหมู่บ้านนี่นะ นางได้จุ่ม
ดอกนะบอลบอลเห็ดขาวขาวไอ้ตัวไอ้เลยดิใช่
คืบนึงนะขานะ โพดโพ
ดินทราย
นี่นางไปเก็บผู้ว่านผู้เดียว
ในห้วยตัวเดียว
เอามากินเบิดเลย
เขาปั่นในเขาลงใต้ถูกไหมเออเกมมึงเจ้านี่กันห้องตัวเดียวลุ่มทางเอาขามคือเดินทางเดียวใส่ในก็ ดอกขาวกำลังบาน
ใหญ่ปะ เห็ดปวกปีนะหมูใหญ่
ไผได้จูบมันบอกนะว่า
ทางมือเศร้ามือว่านนี่ก็ได้ลายเติร์ดในมือเดียวนะ
เห็ดปวกปีจะนมม่วนมันหมูใหญ่หมูละห้า
ปีนี้จะว่าเห็นเป็นมูแน่อยู่แต่เก่าเห็นน้ำละดอก ปีนี้พ้นดี
ช่องเราเห็ดปวกปีเมื่อกี้ได้สามชุดเตะหมูละหมูละห้า
ซุปซุปเจ้านั้นมันลายอันนี้จุดทุกคนจะอ่อน
มันบ่ มัน
อากาปีนี่เห็ดปวกหมูใหญ่ บางหมูนะห้าโลก็มี เขาได้หมูละสี่โลหมูละห้าหมูละสอง
บ่มัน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 อันทางเจ้านั้นโด่งแน่
แต่ว่าว่าเฮ็ดอย่างอื่นมันบ่ออกเนาะปีนี้
มันโด่งแน่มันโด่ง
เดือนหน้ากัน
มันคนดีแต่หกปี
ฟังเบิ่งเดือน
ว่าฝนตกดีแต่เห็ดเป็นหมูใหญ่
เขาเริ่มได้แล้ว
ห้องนะเฮ็ดดังง่วยอะไรนะอ่อนเท่าไหร่ว่า
นี่นี่หันจอกมันใต้เฮือนเขาแย่นั่นนะ
มันเริ่มแล้วไม่ใช่ไม่ใช่นกน้อยก็ได้สามจูบเมื่อเช้านี้
เก็บแต่เฮ็ดหนังงัวดอกใหญ่ๆนะฮะ
จูบ
จอกคู่มือก็ได้คู่มือ
จูบกับจูบง่ายขึ้นไปขึ้นลายน้อยเนาะเนี่ยนะ
เป็นยังไง
คันฟังคันหนึ่ง
ขาดจะนั่งเกียบเด้อพี่น้องเลย
จ้านั่งเก็บเป็น
บรรทม
เลยถึงมาจ้า
นอน ซ่องเขาเริ่มจะเงียบจิบ
อันก็สิไป
ปีนี้บ่ได้เลี้ยงปลาอยู่บ่
มิดจับ
นี่ว่ายังไงปลาเก่า
หลายกว่าเก่า
นี่ลูกมันหรอ
มัน
กูก็ว่าให้กูมาหาบอ
มันเลยแล้ว
มาให้ยืดอยู่เงินบอบอกูสิไป
มันเลยมันเนาะ
ได้ครับแปดเดือน
แต่สามมึงถ้าไปนี่คือว่าได้ค่ะ
แล้ววันนี้ออกลูก
อืม
ค่ายลูกมันติ
เออมันไข่
ความละลาย
ไข่ออกลูกออก
ความละลาย
เอาลูกมัน
ซอนเอาเครื่องทางก็ได้
ลูก
มันเลยมันแล้ว
บอกจะได้ว่าเอามาปล่อยบอกไม่กูก็พายตัวละบาท
ปลามันน่ะ ปลามันน่ะมันได้แค่แปดเดือนถึงหนึ่งปีได้เวลาเขาเรียกปลามันขายเขาเขาต้องคุณนี่เขาต้องหาอาหารแบบปลูกภายในเจ็ดเดือนเขาต้องได้ขายเจ็ดเดือนจับขายหมอแปดเดือนจับขายคือปลาใส่หนึ่งโลสองโลนะคือเขาคุณนี่เรียรอมันใหญ่มันใหญ่ไวปลามันกินตลอดใช่ไหมขนาดอาหารเราถึงมันก็ใหญ่ไวเขาเลยกำหนดแต่แปดเดือนถึงหนึ่งปีไปมันก็ ไข่แบบนี้
ช็อกโกแลต
มันเลยไอ้มันมันได้แค่ปีเดียว
เลี้ยงไปยังต่อ
จับจับ
กับปลาที่น้องเห็นกระลายกว่าเก่าลูกนี่
มันออกลูกเฮ้ย
แตกสู้อ่ะสู้อ่ะลูก
ปลาคอตื่นขึ้นมา
เพราะว่ามันแผ่มันมัน
ปลาคอน
มีสุปลาแบบนี้
สั้นใช่ป่ะไปแล้วนะ
ปลาตะเพียนก็มี
โลไปบ่
ปลาตะเพียนปลาตะจันปลาจีนมีเบิด
ปลาจีนน่ะใหญ่อยู่แต่ปลาดุกหลายกลางหลาย
ปลาจีนใหญ่ไร
มันก็คือ
เดินเนี่ย
มันข้าว
เนาะปลาจีนเนาะก็เราตะเพียนเออแม่
ปลาตะเพียนนี่แซ่บกินทอดแล้วก็จะกินกับตำบักหุ่งแซ่บเดี๋ยวไปกินตำบักหุ่ง
หักเรื่องแพร่ปลาจีนกับตัวแพร่เลยเนาะ
อืม
ปลาจีน
มันบกมันบกไปปลาจีนนะอยู่ในน้องแต่มันยังมีในน้องคนนี้แหละ
แพร่ไว้ มันบ่ปีน
ในปีมันก็บกไปปลานิ่งปลานึ่งอยู่บนดอกอยู่และชงตะเพียนไป
ปลานี่เนี่ยพอแต่น้ำมันอันบ่ายโลด
แต่ว่านี่เพิ่นเอาปลาเค็งไปปล่อยลงในอัน
พอพอยามันไป
พอยังมันไปอยู่เพิ่นยังบ่ขัง
น้ำลงมามันไปแล้วปลาเค็ง
ปลาเค็งมันก็อยู่อยู่แล้วปลาเค็ง
ใส่นะมันเก่าขี้มันกระแดกกระแดกกระแดก
ปลาตะเพียนกับไป
บ่อย
เค็งกับไป
ต่อยฝนบ่ตกไปยังน้ำหมองก็ไปได้ปลาเค็งนะอย่าลืม
ย่ามันโลกมันก็โลกมันไปโลดเลย
ปลาเค็งพันที่เธอเอาลงหาโทง
บ่อยู่คือเก่าทำมาอ้อมมาขัดต้องอ้อมมาขัดได้ปลาเค็ง
ซ้ำนี่เลยเนาะ
ของห้างละซ้ำเนี่ย
ปลาเค็งใบโพปลาเค็งพันต้องอ้อมขัด
ตัวตัวใหญ่เลยได้ของเฮานะสองนิ้วขึ้นเลยได้
ยิงเสร็จ
เดือนเดียว
จักรยานปลาจะไปจักรยานคนโตตะกันหลอดแล้วหรอกมันบ่ไปมันตัวใหญ่ปลาน้อยก็หลายว่าทำลงไปแล้วแตกสัวสัว
เห็นมันพบมาในพบมือเลยนะ
<laughs>
จ่อง
ห้องก็ต้องเสียดายมีผู้กิน
เอาหันกินนั่นเดียว
เออเขาเรียกว่าผู้เก็บ
เดี๋ยวก่อนก็มันมันก่อนนะจ๊ะ
ผู้เก็บคู่อะไร
ผมไม่เก็บกู้ระเบิดนะเก็บกู้กอง
ไปกินน้ำเจ้าเลยคนนึง
นี่แหละ
ไปสร้างเอา
เราก้นไม่เดี๋ยวนี้
ไปสร้างเอาไป
ถ้าไปสอบก่อนเลยนะ
ต่างก็อยากรับเนี่ย
จะได้บอซุกเนาะเราอันเมื่อก้อนแต่ว่าเฮ็ดปวกออก
เมื่อเมื่อเมื่อซื้อมาเห็นออกโลด
แต่ว่าเฮ็ดก็ออกมาบ่ค่อยลายคือเก่าคันแม่นมันลายคือตะกี้น่ะเนาะ
ก็ยาสิ
ม่วน
ไพ่ไหมมันเอาเวลา
เมื่อวานนี้
ไม่ละงงนะมันนั่งเอาปีเนี่ยมันอืด
ปักเซ่
ใส่
ไฟใหม่อยู่ปักเซ่มันมองอยู่เวลา
ไพ่ไหมใหม่ก็ต้องเรียน
ไม่บอดเมื่อจัง
ปีนี้เราแค่ปีว่ามีแต่ไฟไหม้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันส่งมันซีมาบอกมาแล้ว
มองคิดถึงเขาแต่เราไม่มีโอกาส
ยังก็
ฉันเปิดร้านตั้งแต่เช้าๆคนเปิดร้านขายขนมจีบค่ะ
อืมเป็นได้แต่อายขายดีอยู่บ่เออ ฮะ
ตื่นมาเฮ็ดตั้งแต่เช้าพอดีสิบเอ็ดโมงกันแล้ว
อะไรทุกคนเอ้ยคลิปนี้กะบ่มีหยังมากมายเด้อพี่น้องเมาท์มอยกันเฉยๆเนาะเออกินข้าวปงข้าวปุ้นกินเค้ก
ได้แบบ
พอหน้าพอตากัน
คือเก่าค่ะ
ครอบครัวอาวุโสโอเค
มื้อนี้ก็สิถามหาเธอ
ต่างคนต่างมีหน้าที่ต้องเข้าใจนะคะ
จ้า
ปีค่ะ
คนก็ขอไปแล้วเด้อทุกคน
คนหนึ่งกัน
สบายดี
คนหนึ่งกับพ่วงไว้พ่วง
ให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเด้อเฮ็ดหยังก็ขอให้ปังๆเด้อเอื้อยเด้อ
คนหนึ่งก็ว่าไปหน้ามันก็จำศีล